คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่านะคะทั้งหลายวงหลายคณะเนี่ยก็เจอดราม่าแต่ละเรื่องไม่แบบไม่แตกต่างกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำนะคะคุณผู้ชมมันก็มีบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะดราม่าเยอะสุดนะคะแล้วก็มีคนลงจากเวทีเยอะที่สุดน่าจะเป็นศิลปินผู้น่าจะเป็นศิลปินภูไทยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อวงอื่นๆด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะศิลปินภูไทยอย่างเดียวบางคนก็โยงไปทางวงอื่นบ้างนะคะล่าสุดนี้ค่ะทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะได้ออกมาโพสต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของหมอลำเสียงวิหคค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่บอกว่าออกเดินสายมาแล้ว สามสิบสอง งานแดนเซอร์ หนึ่งร้อย กว่าคนอยู่ครบมีมาเพิ่มอีกเป็นสิบและไม่มีใครลงถึงดาถึงปล่อยจนบ่มีคำสิปล่อยแล้วไล่หนีกับบ่หนีนี่นะคะรักๆทุกคนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนี่แหละค่ะพี่น้องคะคือความรักนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคือบอสนุก็พูดตรงไปตรงมานะคะคุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าอยู่แล้วแบบไม่ด่าไม่ดุอะไรนะคะหลายคนอาจจะเห็นนะคะมุมมองของบอสนกนะคะคือมีเดคือมีด่ามีดุบ้างนะคะตามประสาคนเป็นหัวหน้านะคะคุณผู้ชมคะทุกๆวงเลยค่ะมันต้องมีนะคะอย่างเช่นวงหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็มีบ้างนะคะในการดุด่านะคะตำหนิติเตือนลูกน้องนะคะมันมีทุกวงอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้นะคะแต่ว่าวาง แต่ว่าวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินทีมงานนะคะแดนเซอร์นะคะแต่ละทีมเนี่ยคืออยู่ครบกันทุกคนค่ะแถมมีมาเพิ่มด้วยนะคะคุณผู้ชมคะไม่มีใครลงจากเวทีกระทันหันแล้วก็ยังไม่มีใครลงนะคะตอนนี้นะคะตามฤดูกาลต่างๆอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้างนะคะตามสายงานตามฤดูกาลมันก็เออมีเป็นเรื่องปกติของหมอลำนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าจะให้ลงกลางฤดู แต่ถ้าจะให้ลงกลางฤดูกาลเนี่ยค่ะก็ยังไม่มีข่าวนะคะแล้วศิลปินเนี่ยแถมยังมาเพิ่มอีกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องยอมรับในความรักนะคะความแบบอบอุ่นนะคะของหมอลำเสียงวิหคจริงๆค่ะอย่างเช่นศิลปินหลายๆคนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาใหม่นะคะเขาก็ให้ความรักความเอ็นดูนะคะคอยพร่ำสอนกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะใครที่เป็นน้องเล็กนะคะก็จะโดนแบบเออโดนอุ้มชูโดนแบบให้ความรักความเอ็นดูแก่น้องนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างเช่นน้องอาอายอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆทุกคนให้คำปรึกษาแนะนำน้องดีมากๆนะคะถึงน้องจะเจอกระแสดราม่าขนาดไหนนะคะยังมีพี่ๆศิลปินนะคะยังคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างน้องเสมอค่ะที่สำคัญจะเป็นบอสนกพงศกรนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะไม่มีดุด่าตำหนิติเตือนนะคะสำหรับทีมงานศิลปินแต่ละคนนะคะไม่มีเลยค่ะแม้กระทั่งน้องอาอายนะคะที่เป็นลูกบอสนกเองเนี่ยก็ยังมีดุมีด่ากันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะในเมื่อตามสถานการณ์มันไม่ดีนะคะมันไม่เป็นไป มันไม่เป็นตามอย่างที่ควรนะคะก็เลยต้องมีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องให้เพื่อนว่าเนี่ยแหละค่ะความเป็นหัวหน้าลูกน้องนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนตามที่หัวหน้าได้สั่งการไว้ไหมนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราอยู่ได้เห็นอกเห็นใจหัวหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เห็นความรักนะคะที่เราอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในความศิลปินเนี่ยที่อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยค่ะมันก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละค่ะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยตอนนี้คือกระแสดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีใครลงไม่อ่าไม่ค่อยมีข่าวดราม่าอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอสนกเนี่ยเขาก็ดูแลลูกน้องดีนะคะไม่ว่าจะเป็นย่านุนะคะก็ดูแลลูกน้องดีเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะน้องอาอายอย่างเงี้ยค่ะแม้จะเจอดราม่าสักเท่าไหร่แม้จะเจอดราม่าสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีการผิดใจนะคะบอสนกบ้างนะคะพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าน้องเนี่ยก็เข้าไปขอโทษแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็ให้อภัยน้องทุกครั้งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะจะอยู่ด้วยกันได้นะคะก็ต้องรู้จักการให้อภัยแล้วก็ขอโทษเวลาเราทำผิดนะคะคุณผู้ชมน้องก็น่ารักจริงๆนะคะสำหรับน้องอาอายแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะผู้ใหญ่หลายคนก็ตักเตือนน้องแล้ว น้องมาเถอะ ตอนนี้ผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็ตักเตือนน้องแล้วนะคะในสิ่งที่น้องทำผิดพลาดนะคะหวังว่าแฟนๆก็คงจะเข้าใจนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คืองานปังมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องอาอายด้วยนะคะแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านนะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญมาแรงในตอนนี้นะคะก็เป็นใครไปใน ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะเนื่องจากว่าคู่พระนางนะคะตอนนี้ก็คือมาประกบคู่กันใหม่แล้วก็มาแรงมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือคู่พระนางคนใหม่นะคะนั่นก็คือทำประกบคู่ใหม่เลยนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะก็เป็นพระเอกโอ๊ตฉลองชัยนะคะกับนางเอกแพรวธิดาตอนนี้ถือว่ากระแสมาแรงมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะทางบอสนกพงศกรค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะเกี่ยวกับความเป็นอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่ก่อนหน้านี้ค่ะบอสนกบอกว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราต้องมาซีเรียสกับการอยู่การกินนะคะโคตรทรมานจริงๆเพราะนกเป็นคนที่ชอบกินมากมีความสุขกับการกินสุดๆก่อนไปเกาหลีน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสองกินข้าวทีละสามจานพอได้ไปผ่า พอได้ไปผ่าตัดอ่า ขากลับน้ำหนักเหลืออยู่หกสิบสองแล้วมันใส่ชุดสวยเลยได้ควบคุมหุ่นไว้เท่านี้แต่พี่ๆแม่ๆรู้ไหมเวลาเห็นคนลงคลิปกินนู่นกินนี่นกจนอยากร้องไห้ร้องไห้ในการอยากกินแบบเขาหุ่นห่วยหลายครับอ่าอยากกินได้คือเก่า ได้กินปิ้งย่างก็ต้องเดินหนีเห็นน้ำอัดลมก็ต้องบ่มอง กินแค่น้ำเปล่าเพราะเราปล่อยปากตามใจอยากไม่ได้แล้วเป็นคนบนเวทีต้องอดทนมากจริงๆยอมเจ็บยอมเจ็บยอมอดเพื่อให้ตัวเองดูดีแต่เป็นการที่ควบคุมน้ำหนัก ถ้าอดทนได้ผลกลับมันดีต่อใจมากครับ ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเต้ยเสร็จต้องรีบลงมาตากพัดลม แต่ก่อนนี้เต้นได้พลังเหลือล้นมากๆ ลำได้ดี ได้ทั้งคืน สะกดจิตตัวเองกินเพื่ออยู่นะนกอย่าอยู่เพื่อกินนี่นะคะบอลนกได้พูดถึงนะคะการเปลี่ยนแปลงของตัวเองสถานะการเป็นอยู่แล้วก็การควบคุมนะคะคุณผู้ชมขานี่แหละค่ะการแสดงบนเวทีนะคะคุณผู้ชมขามันจะทำอะไรเลยตามเลยไม่ได้นะคะเพราะเรายังใช้หน้าตาแล้วก็หุ่นนะคะในการทำมาหากินบางทีนะคะกินแบบสบายใจปากไปนะคะมันก็คือความสุขของทุกคนจริงๆนะคะคุณผู้ชมขาแต่เราลืมไปว่าเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้แสดงค่ะคุณผู้ชมขาบางครั้งนะคะพอใส่ชุดแล้วมันก็ดูไม่สวยนะคะคุณผู้ชมขาบอสนกก็ถือว่าเก่งสุดๆแล้วนะคะครั้งนี้นะคะก็ถือว่าแบบทำได้ดีมากๆนะคะสำหรับน้ำหนักนะคะบอสนกเดี๋ยวลดไปเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมขาก็อย่างที่บอสนกว่าค่ะเพราะว่ามันใส่ชุดออกมาสวยนะคะแบบพอดีเป๊ะกับหุ่นเลยค่ะคุณผู้ชมขาแต่ยังไงนะคะก็อยากให้แบบมีความสุขกับการกินเหมือนเดิมนะคะแค่แบบว่าเราก็ไม่ต้องแบบตามใจปากเยอะเกินไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก็แสดงความยินดีกับบอสนกด้วยนะคะที่ทำได้ค่ะแล้วก็รอดูนะคะผลงานของบอสนกต่อไปแล้วก็คณะหมอลำเสียงวิหคกันต่อไปนะคะ ส่วนงานของหมอลำเสียงวิหคนะคะในวันที่เจ็ดที่ผ่านมามีใครได้ดูกันไหมเอ่ยมีไลฟ์ด้วยนะคะใน อี พี ที่แปดเนาะอยู่ที่วัดกระชอดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะมีแฟนคลับท่านใดนะคะได้ไปดูบ้างสามารถรีวิวได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้องอายก็ยังเดินสายกับคณะหมอลำเสียงวิหคค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีเรียนด้วยแล้วก็เดินสายด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่บางครั้งนะคะถ้าน้องติดสอบติดอะไรจริงๆก็อาจจะไม่ได้ไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้น้องก็ยังเดินสายอยู่นะคะแล้วน้องก็สู้มากๆเก่งมากๆอยู่จนถึงเตยลากันเลยทีเดียวค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะความสุขเคลื่อนที่คาราวานความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่อลังการเสียงวิหกนกพงศกรนะคะปักหลักลงจอดแล้วคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่วัดกระชอดอำเภอเมืองนครราชสีมาก็คือวันที่เจ็ดเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม ขอเชิญพี่น้องแฟนเพลงนะคะหมอลำเมืองโคราชออกมาสัมผัสบรรยากาศการแสดงสดบนเวทีของลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้จะทำให้ทุกๆท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าป๊าดสิบบ้านซาหาบ้านหาบ้านลือว่าเสียงวิหคแสดงสุดยอดทอผาในฤดูกาลนี้ซีสมซาลือบอเชิญพี่น้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำเชิญนะคะจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะคุณผู้ชมคะใครได้ไปดูบ้างแล้วนะคะฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างค่ะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะพี่น้องต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวก็จะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ